สวัสดีเพื่อนสมาชิกชาว droidsans ครับ วันนี้เราจะมาสัมผัส Samsung Galaxy Note ห้า Samsung Galaxy Note ห้า ก็มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับ จาก Galaxy เอส หก ที่มีการเปลี่ยนวัสดุเป็นโลหะและกระจกตัว Note ห้า ก็สลับมาใช้โลหะและกระจกเช่นกัน สังเกตด้านหลังของตัวเครื่อง Note ห้า จะเป็นกระจกโค้งนะครับ ซึ่งเหมือนกับฝั่งของตัว Galaxy เอส หก Edge ที่เป็นกระจกโค้งด้านหน้า แต่ Note ห้า เอาไว้ที่ด้านหลังแทน เพื่อความสะดวกในการจับนะครับ Galaxy Note ห้า มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วครับ เท่ากับตัว Note สี่ ครับ แต่ว่าตัวเครื่องโดยรวมนี่จะขนาดเล็กกว่า เพราะว่าขอบข้างจอนี่เล็กลง แล้วก็ตัวเครื่องก็บางลงด้วย โดยเครื่องที่เราได้มาแกะกล่องในวันนี้ครับ ก็คือ Galaxy Note ห้า สีทองนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องครับก็จะมีหูฟังนะครับ หูฟังตัวนี้ก็มาในกล่องพลาสติกสวยหรูดูเป็นมือถือเรือธงสักทีนึงครับ แต่ก่อนหน้านี้นี่ก็แถมเป็นซองพลาสติกอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ สาย micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มี charger ครับ ตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกคู่มือ แล้วก็มีหัวปากกา S Pen สำรอง พร้อมกับอุปกรณ์ที่เอาไว้ช่วยดึงไว้เปลี่ยนหัวปากกา S Pen ครับ สเปคของ Galaxy Note ห้า มาพร้อมกับชิป Exynos เจ็ดสี่สองศูนย์ หน่วยความจำภายใน สองกิกะไบต์ แล้วก็มาพร้อมกับแรม สี่กิกะไบต์ ส่วนปุ่มโฮมของ Galaxy Note ห้า ก็รองรับตัว Fingerprint Scan ครับ หรือเครื่องสแกนนิ้วมือเช่นเดียวกับ เอส หก ด้านบนตัวเครื่องเป็นถาดซิมนะครับ ก็ต้องใช้เข็มจิ้มแล้วก็ดึงถาดซิมออกมา ซึ่งรองรับการใช้งานนาโนซิมนะครับ ส่วนด้านล่างตรงช่องเก็บปากกา S Pen ครับ ตัวปากกา S Pen นั้นจะคล้ายกับดินสอกดครับ เมื่อกดแล้วส่วนปลายจะยื่นออกมาครับ ช่วยเราสามารถจะดึงตัว S Pen ออกมาจากตัวเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาเก็บก็ใส่เข้าไปที่เดิมแล้วกดมันก็จะเรียบเนียนไปกับตัวเครื่อง ฟังก์ชัน Air Command ของ Note สี่ กับ Note ห้า จะเห็นว่าแตกต่างกันพอสมควรนะครับ Note สี่ ก็จะมีแค่ฟังก์ชันทั่วไปของตัว S Pen แต่ว่าฝั่ง Note ห้า เนี่ยเราสามารถจะเลือกแอปพลิเคชันที่เราใช้งานบ่อยเนี่ยสองแอปมาเก็บไว้ในส่วนของ Air Command ได้ เมื่อเราเลือก Air Command ขึ้นมา ก็สามารถจะเรียกแอปที่เราใช้บ่อยๆสองแอปมาใช้งานด้วยได้นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ของ Note ห้า ก็คือเนี่ยครับ Screen Off Memo ครับ สามารถที่จะดึงปากกา S Pen ออกมา แล้วก็เขียนบนหน้าจอที่ดำๆอยู่ได้ทันที ลักษณะเหมือนเราเขียนบนกระดานดำนะครับ พอเขียนเสร็จแล้วก็เซฟไฟล์นั้นเก็บไว้ครับ ตัวไฟล์จะอยู่ใน S Note นะครับ ซึ่งการจะเปิดฟีเจอร์นี้เนี่ยก็เข้าไปตั้งค่าตัว S Pen ก่อน แล้วก็เลือก Screen Off Memo หรือว่าสมุดบันทึกเมื่อปิดหน้าจอนะครับ S Pen ของ Galaxy Note ห้า ครับ ตอบสนองดีกว่า S Pen ของ Note สี่ อยู่ถึง ยี่สิบ millisecond นะครับ เวลาเขียนจะเห็นว่าเส้น Note สี่ มันจะวิ่งตาม แต่ว่าของ Note ห้า นี่มันจะแทบไปพร้อมๆกับเวลาเราวาดเลยเนี่ยครับ ตัวเครื่องรองรับระบบ Fast Charge นะครับ ซึ่งนอกจากตัว Fast Charge ด้วยสาย ยู เอส บี แล้ว ยังมีอุปกรณ์ใหม่ก็คือ Wireless Fast Charge Note ห้า ก็รองรับการชาร์จเร็วด้วยระบบไร้สายเหมือนกัน แต่ต้องใช้ตัว Wireless Fast Charge นะครับ สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงครับ ตัวของ Galaxy Note ห้า มีระบบ ยู เอช คิว นะครับที่จะ upscale เสียงเพลง เอ็ม พี สาม ที่เราฟังอยู่เนี่ยให้มีความละเอียดสูงขึ้น แต่ต้องใช้งานกับอุปกรณ์ที่รองรับ เช่นหูฟังที่รองรับระบบเสียง ยู เอช คิว หรือจะเป็นหูฟังไร้สายครับ พวก Wireless Bluetooth ต่างๆ ที่รองรับระบบ ยู เอช คิว ก็สามารถที่จะเปิดใช้งานฟังก์ชัน ยู เอช คิว เพื่ออัพคุณภาพเสียงของ เอ็ม พี สาม ที่เราฟังอยู่ได้เช่นกัน ฟีเจอร์ดั้งเดิมของ Galaxy Note นะครับ เช่น Multi Windows ครับ ก็สามารถจะเปิดใช้งานได้ง่ายดายครับ เพียงกดปุ่ม Recent App หรือปุ่มแอปล่าสุดค้างไว้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกเปิดแอปที่หน้าต่างบนหน้าต่างล่าง สามารถจะย่อขยายขนาดหน้าต่างได้ ส่วนอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Pop up Window นะครับ ตัวนี้ก็แค่เปิดแอปขึ้นมาครับ แล้วก็ลากจากมุมซ้ายบนหรือขวาบนครับ ย่อเป็นหน้าต่างเล็ก Pop up Window ได้ หรือจะย่อให้เป็นขนาดไอคอนเล็กๆบนหน้าจอก็ทำได้เช่นกัน กล้องของ Galaxy Note ห้า ก็มี Quick Launch Camera ด้วยนะครับ แค่กดปุ่ม Home สองครั้งก็สามารถจะเปิดโหมดกล้องได้ทันที ในส่วนของ Pro Mode นะครับ หรือโหมดถ่ายภาพแบบ Pro เนี่ยของ Galaxy Note ห้า นั้นมีฟังก์ชันมากกว่า Galaxy เอส หก อยู่พอสมควรทีเดียว อย่างแรกคือสามารถถ่ายภาพแบบ RAW ได้ครับ คือถ่ายภาพไฟล์ RAW แล้วก็สามารถเอาไปปรับแต่งดึงสีดึงความสว่างที่หลังได้นะครับ นอกจากนั้นในโหมด Pro นะครับยังสามารถที่จะปรับตั้งค่า White Balance ได้นะครับ ปรับสภาพโทนแสงให้เหมาะสม หรือจะปรับเป็น Kelvin แล้วก็เลือกอุณหภูมิสีได้เลยนะ นอกจากนั้นก็จะมีการปรับตั้งค่า ไอ เอส โอ แล้วก็สามารถจะปรับ Speed Shutter ได้ด้วยครับ โดยสามารถจะตั้งได้สูงสุดถึง สิบ วินาทีเลยทีเดียว ส่วนโหมดใหม่นะครับก็คือโหมด Video Collage ครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอครับ สี่ คลิป แล้วก็มารวมเป็นคลิปเดียวนะครับ โดยระบบทำให้อัตโนมัติ แล้วก็เลือกไฟล์เสียงประกอบได้นะครับ อย่างเช่นในภาพนี้แหละ ผมก็ถ่ายคลิปมา สี่ อัน มารวมให้อัตโนมัติ แล้วก็แล้วก็เลือกเพลงประกอบได้ การถ่ายวิดีโอแบบ slow motion ครับ ก็สามารถถ่ายที่ความเร็ว หนึ่งในแปด หรือว่า สองร้อยสี่สิบ เฟรมต่อวินาที มาถึงกล้องหน้าที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลของ Note ห้า กันบ้างนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆก็มาพร้อมครับ Capture นะครับ ถ่ายภาพด้วยการใช้เสียง หรือจะเป็นการยกมือขึ้นมาตามเซลฟี่ก็ได้เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีโหมดที่เรียกว่า Shape Correction นะครับ ในส่วนของ Beauty กล้องหน้าที่มีเลนส์ wide นะครับ ถ้าเจอปัญหาที่ว่าถ่ายแล้วหน้าจะบิดหน้าเบี้ยวหน้ายืดอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ Shape Correction ช่วยในการถ่ายภาพให้หน้าเราไม่ยืดได้นะครับ สำหรับใครที่รอจะเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy Note ห้า อยู่นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็วางจำหน่ายแล้วนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สีที่มีจำหน่ายก็คือสีทองและก็สีเงิน วันนี้เราก็ได้มาลองจับทดลองฟีเจอร์กันก่อนว่ามีอะไรใหม่ แล้วก็มีอะไรสนใจบ้างสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ